นี่
อ้าว
ว่าตึง
มาตากล้องมา
มันดึงสูงนี่
ตีเอาเลยจอม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันขาดแง่ดักมันแง่ดักมันด้วย กันละกูนั่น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 โอ้ออกมาแล้วมาแล้วออกมาแล้วพี่น้องกู สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บโอ้ยคืออยู่ไกลแท้สวัสดีครับผมตั้มลูกเขยพ่อน้อยซอยเดิมครับผม
กำลังน้อยซอยเดิมครับ
สวัสดี ครับ ปลาเฮา ไปใส่จอมเฮามื้อนี้
มายามเบ็ดปลาไหลครับหรือปลาเอียนครับ
พยายามเบ็ดปลาไหล ใส่ไว้จากหลังละจอม
หกครับไอ้ตั้ม
หกหลังบ่ว่าแม่นหาหลังบ่จอม
ฮะคุณหมายบอกว่าหกไหม
ติ
อันหาล้างก็หาล้าง
เอาหกหลังละแต่ก็ว่าหกละ อ่ะสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง โอ้จอม เขาลืมเอาแนวใส่บ่จอม
อิหยังไอ้ตั้ม เออแม่นแม่น
เดี๋ยวแนวใส่ก่อนนะเฮาเนาะ หรือว่าเฮาสิถืออันเลยจอม ถือเบ็ดเลยก็ได้มั้งเนาะ ตีเอาแนวใส่ก่อนเอาแนวใส่ก่อน บรรยากาศยามเช้าๆครับ มื้อนี้ก็โอ้ยเงียบคือเก่าแล้วครับลมบ่พัดบ่ติงบ่อึ่งบ่หยัง ตอนเที่ยงก็สิฮ้อนอบอ้าวตามสเต็ปเดิมครับ เพิ่นครับ เดี๋ยว สิย่างลงไปทางนี้แหละครับ ทางทิศเหนือบ้านพ่อน้อยซอยเดิมครับ ใส่ไว้ประมาณ6หลังครับ มื้อวานพยายามกับปู่สมจิตครับยายสมจิตแล้วโอ้หมานครับพี่น้อง ได้เกือบโลครับปลาไหลครับ
ครับตอนแลงตอนหยังก็มาไต่เขียดแถวนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้บรรยากาศงามครับผมมื้อนี้ ยาม เบ็ดปลาไหลเช้าๆครับ
มื้อนี้มายาม2คนนะครับมื้อนี้ เอาลุ้นนำกันนะครับ
ผู้น้อยมีได้มานำครับผมเยอะเฮ้อมายามสองคนครับมาเก็บประสบการณ์ครับพี่น้อง
ประสบการณ์ เก็บเลเวลก่อนครับผม
ครับ <laughs>
<laughs> โอ้มาเบิ่งนี่ครับ นี่บ่แม่นสาเด้ครับ มาเห็นตอน เห็นแต่ยามกลางคืนครับแต่ว่าเห็นยามกลางเว็นนี่ป๊าดอย่างเลิกอย่างสั้นเลยครับ คันแม่นตอนน้ำมานี่มันสิอยู่ประมาณนี้บ่จอม
แม่นนะตั้ม
เฮามาเล่นสไลเดอร์นี่ได้เลยเดะนี่
เออก็แล้วแต่ตั้มแล้ว
ขนาดนี้ครับไป
โอ้ทางหุ่นเป็นกระจกเลยตั้ม
โอ้คักขนาดนี้
ฮอดแล้วครับผม
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ลุ้นกันนะครับว่าหลังแรกสิหมานหรือมีหมานครับผม อะไรเนาะไอ้ตั้ม
นี่จอม หลังแรกแข่งหมานครับ ต้องเช็คก่อนครับ ได้การแล้ว
อ่า ของยาใหม่ชัวร์ มันดึงบ่ไอ้ตั้ม
ตึงว่ะจอมเดี๋ยว
มันดึงบ่ออกสีดึงๆบ่
ตึงเลยไอ้ผมคิดว่า เปอร์เซ็นต์นี่ 95% ครับ
<laughs>
เดี๋ยวเด้อตอนแรกนี่สมจิตบอกว่า ให้แกก่อน แต่ว่าเขาดึงข้ามมาอย่างสีมันก็สิหักเนาะจอมเนาะแม่นบ่
แม่นเบ็ดอาจจะหลุดได้ไอ้ตั้มเพราะตัวไอ้ตั้มต้องเอามือสอดเข้าไปในหญ้าห่านตามไปนำสายนะ
เดี๋ยวเด้อต้องมาโทษซับบอกก่อน
<laughs>
โอ้สานี่คือสีเลือกอีเด้เนาะ
ครับ
หลังแหลกแข่งมันหลังแหลกจัดเลยเนาะ
ระวัง
พี่น้องเลยมา
โอ้ย ไปทางนี้หรือเปล่าไอ้ตั้ม
แม่นจอม เดี๋ยวเด้อต้องแก้นี่ออกก่อน ดึงข้างเหนียวมาเลยดีวะ
หัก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 งาใหม่ออกง่ายๆ เข้าสู่สถานการณ์ตึงเครียดครับพี่น้อง
ทางผีวะจอม
ขอนหญ้าให้น้องสาครับผม เห็นบ่ไอ้ตั้ม เห็นสายมันบ่ ไอ้ตั้มเห็นสายจกมันก็จกดึงออกก็ได้
สายอยู่ทางพี่ สายมันอยู่วะ
นำสายไป
เออสายอยู่พี่จอม พี่เด้อ เด้อพี่นี่
<laughs>
เอาแล้ว
เอาละครับพี่น้องเอาแล้ว ได้ไว้ต่ำ
เดี๋ยวเด้อจอม ลุ้นกันครับ
มันตึงคักวะนี่ ติดบ่ไอ้ต่ำ
เดี๋ยวเด้อจอม
ค่อยๆเด้อค่อยๆ ระวังสายเบ็ดขาดเด้อต่ำ
แม่นบ่ โอ้ใส่สมาธิครับ
<laughs> อ๋อมันอยู่ในน้ำมันบ่เห็นหูมันหน่อยต่ำ
แม่นครับ หุย
หึ อิหยังไงตั้ม
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
นี่ได้แล้ว
นี่ครับ
ป๊าดพี่น้อง
ตัวแรกแขกหมานครับผม
อุ้ย
เฮ้ย คักขนาดคักขนาด เดี๋ยวเกเดียเลยวะ
มันตายแล้วไปตั้ม
ตายแล้วครับเอเซียมาแล้ว
โอ้ย ตัวเกือบซ้ำๆหมู่บ้านเนี่ยตั้ม
อุ้ย คักทวะ เดี๋ยวได้จอม นี่แล้วตัวสมีละจอมผัดเผ็ดแซ่บจอม
เอาไปประกอบเป็นหลายเมนูไว้ตั้ม
เนี่ยครับปลาไหลเห็ดได้หลายเมนูครับแต่ว่าต้องเห็ดถึงเด้เครื่องถึงมันยังบ่ข้าวบ่นั่น เอายาวก่อนครับ นี่ โอ้ย ดึงไปบ่คักได้จอม ดึงไปตั้งแต่พี่หอดพื้นแบบ
ห้อง
แห้งหลายได้ปลาไหลนี่ครับ
โอ้ยเขามันในเกี่ยวหยาจักหยังมันยังไงตั้ม
แม่นบ่ โอ้ย
นี่ครับอยู่หนองน้ำ ไผกับหนองน้ำภูแขนมันนี่ อาจจะแม่น
มือว่านบ่ได้ครับมื้อนี้พลาดแต่ว่ามื้อนี้ แก้มือสำเร็จครับ
แก้มือสำเร็จ
แม่นครับโอ้ย ขี้เหี้ยนี่หลายแท้เนาะ นี่ครับ ผลงาน สินโบแดงครับผม ตัวแรกแขกหมาน นุ่มต่ำลูกเคยพอน้อยซอยเดิมครับ <laughs> บ่เป็นผู้ใส่เองหรอกครับแต่ว่าเนี่ยสมจิตมันใส่ไว้ให้ ต่ำมายามกับน้องจอมครับเดี๋ยว หูต่อไปกันติดสิให้น้องจอมเป็นผู้เอาเด้อ
โอ้ยว้าวแล้วไอ้ตั้ม
มาที่นี่ ฮะไปยัง
ฮะมันยากให้ตั้มให้ตั้มเลย
ฮะ เอาจอมต้องโชว์ฝีมือตัว
เอาได้
ได้โอเคโอเค
ครับ หลังที่สองครับผม
หลังที่สองอายุข้างๆกันนะครับอยู่หมองอันนี้ครับ ลอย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 
เงียบ
เงียบ
กินได้เหยื่อ
ว่างเปล่าครับมีแตลอนครับ
กินได้เหยื่อโอ้ปลาไหลหลายอยู่เด้ตามบ้านเรา
ปลาไหลหลาย จากลักษณะแล้ว
แต่ว่าขึ้นอยู่กับเราสิหากินหรือบ่หากินส่ำนี้
ให้ต่ำเบิ้งหูบ่เนี่ยเป็นบันไดจอม ถ้าจอมเบิ้งหูเป็นเดี๋ยวสิหามาใส่เรื่อยๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งอยู่ครับ ไปยามหลังต่อไปเฮา
ครับ ครับผมไป
ครับ เขาถุงเขาถุงเขายังก่อจอมเขาเอิ้นว่ายังก่อ
เขาพะแยงบ่
ผาเงียง
หรือพะแหล่บ้านในตามเอิ้น
ผาด่างเลยครับ
บ่ผาด่างแหล่
ไปเฮา เดินหน้าไปทางทิศตะวันออกครับคุณ ใส่ไว้ทางคุณประมาณนี้ที่หลังบ่จอม
เขาย้ำมึงนี่สองกับอีกสี่หลังอะครับ
โอ้ เปอร์เซ็นต์สูงเลยครับทางคุณกันถือนี่ถือตัวใหญ่ครับ ไปไปแล้วกันครับ
แต่ว่าคันหาเบ็ดบ่เจอก็โทรหาผู้น้อยครับเราอะ
จำ หินสามหลังจอมทางคุณ ที่หลังจำต้องย่างหาเบิ่งเอาจอม
ต้องเบิ่งดีๆครับ
จอมจำได้จักหลังอยู่บ่
ก็พอย่างมันก็สิคิดออกเอง
โอ้ย บอกเลย
เอาต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับ
โอ้ตึงว่ะจอม
หืมใช่ไอ้ตั้ม
นี่บ่ ว่าแมน
ว่านี่เปล่า
ฟอร์ด ฟอร์ดคือทางปลาไหล เอ้า เพิ่งเห็นมองนั่นเลย อันนี้ไว้ก่อนครับ
นั่นไง
โอ้จอม นี่ ว่าจูดว่าจาดเลยตัวนี้ เอา เดี๋ยวนะจอม
นี่ นาน
คือมันจูบจอม มานี่ ว่าไง โอ้ของยาแท้ๆเลย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ติดอีกแล้วเนี่ยจอม
น่าสงสัยมันนะตั้ม
แต่ว่ามันติดมันก็จะบ่ดึงลงหัก ปานใดหรอกจอม
แถวนี้บ่ค่อยมีรูเด้ตั้มหรือว่ามีรูหรือเปล่า
โอ้ยติดของยา เฮ้ยได้ลุ้นได้เสียวกันอยู่ <laughs> มองนี่มีอยู่หลังหนึ่งเนี่ยเนาะจอม
ครับ
ของคนอีก
เอาบ่ถือกับหม้องนี้
มาถือกับมองนี้ครับ
กินเหยื่อฟรีๆอีกแล้วบ่ไอ้ตั้ม
แม่กินเงียพี่เอ๊ะหมู่นี้มีหลังหนึ่งหรือว่าสองหลังวะจอม
หลังเดียว
หลังเดียวเนาะ
ครับ
ไปห้อง ครับ
ยามเบ็ดปลาไหลครับ
ข้าวนี่นะครับ โอ้ใหญ่เลย ครับ ข้าวเท้า พ่อกินเสียบครับ ไป
อึ๊บ อยู่หม้องไหนอีกวะไอ้ตั้ม อ๋อจำมาอย่างดีแม่นบ่ไอ้ตั้ม
โอ้ยจำตัวอ่ะไม่จำว่ากันลืมตัว
บ่มีพลาด หาบ่ไอ้ตั้มบัดนี้
บ่ครับบ่ไหนได้ครับ เอ๊ะมันนี่ก็เป็นงานๆจอม มือนะพาราซ่อมมือนะ
หึ
เดี๋ยว โอ้นี่ครับร้อนครับ ร้อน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 
ร้อนบ่ไอ้ตั้ม
ครับหลังที่เท่าไรล่ะจอม 1 2 3 4
สี่
เหลืออีก2หลังครับ
ครับ ร้อนหลังนี่
หลังหนึ่งยุ่งหันอีกหลังหนึ่งยุ่งแนววะทีนี้ อีกหลังที่หาก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ
ให้เท่าใดล่ะไอ้ตั้ม
มอง นี่เลยครับโอ้ย
นี่อันนี้อ๋อนี่
บ่ตึงเลยจอม อ้าว
นี่ บ่ตึง
มาตากล้องมา
อ่ะ
ให้ตากล้องไปโชว์กันนะ เป็นยังไง
โอ้
เอาละครับ เป็นตึงๆครับ จำคิดว่าเปอร์เซ็นต์ จอมถือไว้นะ นี่ก่อน
เป็นระบบดึงดึงอยู่ดึงอยู่
ดึงป่ะจอม
นี่มันดึงสูงนี่
ตีเอาเลยจอม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันขาด จอด่างมันแง่ด่างมันแง่ด่างมันด้วย เอาละ แง่เป็นไงเป็นไง ใส่สมาธิอยู่ครับ ค่อยๆค่อยๆดึงได้จอมเดี๋ยวมันสิขาดค่อยๆค่อยๆค่อยๆดึงมันดึงสู่ป่ะจอม
ดึงมันดึงสูงเลยตอน
แม่นบ่
โมเมนต์ตัวตายนี่
ตีอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องมาลุ้นกันครับผม มันดึงแห้งป่ะจอม โอ้นั่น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 โอ้ยมันดึงตัวนี่จอม
อู้ดึงแห้งดึงแห้ง
ดึงปากออก สีปากออกเดี๋ยวเอาถุงก่อนเอาถุงก่อนใจเย็นใจเย็นพี่น้อง เดี๋ยวเปิดเอา ค่อยๆนะค่อยๆเดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันขาด เอามาลุ้นกันนะครับพี่น้องตากล้องเลยเจอโตเป็นครับผมโอ้ออกมาแล้วมาแล้วออกมาแล้วพี่น้องโอ้สุดยอดครับโอ้ย
โอ้ ปาดพี่น้อง้
โอ้ยโอ สุดยอดพี่น้องจับโจ้นะจอมโอ้ยกดเยี่ยมครับกดเยี่ยมจอมนี่ผลงานชิ้นบัวแดงครับผม โอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ยโอ้ผมมาถึงบกก่อนเฮา มาถึงบกก่อน
พกเมียนี่น้ำบ่ทันหน่อยแต่
เฮ้ยซ้ำนี่ก็ยากแล้วครับ
ทันอยู่แล้ว มันมีสายอยู่
โอ้จอมลองยกขึ้นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ประมาณ2ขีดได้ครับเนาะจอม
2 ขีดวะ3เนี่ย
โอ้สามดิ
น่าจะ 3เลยตั้ม
สามกัวครับคักอยู่ได้มื้อนี้
อ๋อมันกินเลิกอยู่ตัวนี้เบิ่งนี่
ปลาไหลกินเลิกกินเลิก โอ้ย มาอีกแล้วครับ เป็นยังไงความรู้สึกจอม
โอ้คักอยู่ไอ้ตั้ม
ดีใจว่าจอม
ดีใจ
ดีใจเยอะเนาะ
มันแห้งดึงหลายเด้ปลาไหลนี่
ขันมันติดจังซี่ขันเฮาได้มันก็เป็นความภาคภูมิใจครับพี่น้อง
ครับ
แต่ว่า เฮาอะต้องมาใส่เองเนาะ
ครับต้องมาหาเอง
แต่ว่าเฮาก็ยังเบิ่งฮู้ปลาไหลบ่ทันได้เก่งปานใด
ครับ
เฮาก็ต้องเรียนรู้วิชานำปู่นำย่าเนาะจอมเนาะ
ครับค่อยๆเรียนรู้ไปทีละนิดทีละหน่อยครับ
วิธีการหาอยู่หากิน ต้องเฮ็ดโตเป็นน้ำบ่เต็มแก้วบ่จอม
ครับคันเฮ็ดน้ำล้นแก้วก็คือจั่งใดมีความรู้แต่เฮ็ดบ่เป็นประมาณนี้มั้ง
มีแต่คำบอกกับบ่ได้เนาะจอมเนาะ
ครับ
นี่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือ <laughs> ปัญหาก็คือ จำได้ว่า ใส่ไว้อยู่6หลังแต่ว่าตอนนี้ย้ำมาหอดหลังที่5แล้วครับ หลังที่6ตอนนี้สิอยู่ได้ต้องย่างหาเอาครับคันย่างหาบ่เห็นก็สิโทรหาพ่อน้อยให้พ่อน้อยมาเบิ่งซอยครับ
แม่นครับ เอา
ใส่ถุงเฮาใส่ถุง โอ้ยจังได๋จังสิแบกกลับไปล่ะจอมเฮาบัดนี้
ตึ๊บให้ผู้น้อยปลดอยู่บ้านนะ <laughs> เอาปลดบ่เป็นดอกกระตำ
ตัวนี้มันเป็นเปลี่ยนอยู่มันเลยดึงออกง่ายเนาะจอมเนาะ คันแม่นมีหยามีหยังไปของไปแข่งนี่โอ้ย
มัน
เอาเนี่ยบ่อยากเข้าเด้นี่ จอมรู้จักบ่วิธีจับปลาไหลเขาจับแบบใดจอม
แบบนี้บ่
ใส่ลองจับโชว์มึงดู เดี๋ยวจังล้างมือใหม่ก็ได้
ของตัวนี้
เพราะว่า
เอาของสิ
ดิเขาบ่เป็นหยัง ให้มันของอยู่หั่นละ
เดี๋ยวเด้อ
ดิ อ่ะสิให้น้องจอมเบิ่งกันนะครับ
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ระวังเด้อกัดได้จอมปลาไหล
ปลาไหลกัดอ่ะ
มื่นบ่จอมจับแบบนี้
โอ้มื่นอยู่เด้ต่ำ
มื่นบ่ จับจังสันบ่แม่นเด้ จับแม่นครับเนี่ยมื่นบ่
ตาอันนี้ มื่นอยู่เด้
มื่นคือเก่า เอาง่ายคือเฮาหูจักอยู่ว่าวิธีจับปลาไหลคือจับแบบนี้ครับแต่ว่าก็บ่แม่นว่าผู้ใดสิจับได้หมดเด้ครับบ่ต้องมันต้องมีเทคนิคแล้วก็
แต่ว่ามันอาจจะจับ หรือว่ามันต้องอยู่ในน้ำหรือเปล่าไอ้ตั้ม
ฝีมือ จักจอมแต่ว่าคันเอามือใส่ดินทรายนี่มันก็สิบ่ค่อยมื่นปานใด
น่าจะแม่นครับ
ก็เป็นเทคนิค แล้วก็เป็นประสบการณ์ครับผม เห็นมวยปุ๋ยหมู่ผู้รุ่นสอนต่ำก็จับแบบนี้แหละครับแต่ว่าพอมาจับแถมันก็มื่นอยู่เนาะจอมเนาะ
มื่นอยู่เด้ตั้ม
อ่ะล้างมือล้างน้ำล้างเข้าครับ หาหลังที่6ต่อไปครับ พี่น้องครับ เบิ่งอย่างซอยนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวไทยไปให้ปูหน่อยเบิ่งน้ำพร้อมครับ คิดว่ามันหู้ปลาไหลบ่ครับ มันคือหู้ใหญ่นะครับแต่ว่ามันบ่หนาแม่นดอกเนาะจอมเนาะ
โอ้คันแฟนคลับคนใดฮู้ฝากคอมเมนต์ได้เด้อครับผมว่าฮู้ปลาไหลหรือฮู้ปูแม่นบ่ไอ้ตั้ม
น่าจะเป็นหูปูเนาะจอม ครับฝากคอมเมนต์ ครับ
แต่เบิ่งทรงนี่น่าจะเป็นฮูปูเพราะมันบ่มีรอยเรียบๆเนาะเพราะปลาไหลมันต้อง
แม่น เรียบๆเขาเนาะ
มันเป็นคล้ายๆงูไงตั้ม
โอ้ยปลาเฮา น่าจะเป็นหูปูเนาะ
ครับ
รูปูรูปู
เอาหาหลังต่อไปครับผมยังหาบ่เจอครับหาไม่เห็นครับพี่น้อง อยู่หม้องไหนน้อ หาเจอแล้วครับพี่น้อง เอาเฮ้ยไอ้ตั้มมันดึงไงนี่
ดึงดิจอม
บ่รู้ว่าของหยาหรือของหยังหรือเปล่า
ไอ้เดี๋ยว
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มไอ้ตั้มลอง
ต้องจัดการเอง มาเบิ่งกันนะ
คือของหยาไอ้ตั้ม
ลักษณะแบบนี้ก็ ยังบอกว่าถือครับ50 50แต่ว่า โอ้บ่แม่น50ดอก70 30 70นี่คือดึงกิน
30มันคือของหยาอยู่ด้านล่าง
แม่นเพราะว่ามันของใหญ่มันของอยู่เด็ก
ก็น่าสงสัยเนาะไอ้ตั้ม เนี่ย บ่แม่นฮอดแล้วบ่ นี่ มืดครับพี่น้องเอ้ยยัง
เอาอยู่พี่จุด
โอ้ย
<laughs>
นี่
โอ้ยของหยาจอม
นี่มันกินได้เหยื่อได้นี่ตอนนี้ตัวน้อยหมดหรือเปล่า
แม่ ฉลาด
เนี่ย
หลุดนะพ่อ
โอ้ย
ดิว
แสดงว่าแห้งดึงมันสิหลายเติบไปนี่ตำ
จอม อันนี้คือทำบ่ได้ดึงเดียวแสดงมันนะ ตัวนี้แหละน่าจะตัวใหญ่เติมมึงได้จอม เขาต้องมาแกะมึงมันเบ็ดขาดเลยมึง
ปิดขาดครับพี่น้อง
แล้วก็เบ็ดมุนแล้วก็เบ็ดมุนแบบอิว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 เลยครับ เดี๋ยวเขามากไว้เดี๋ยวเขามาใส่ทีหลัง เอาขีดตมมากไว้
<laughs> มากไปแล้วบ่ผู้หน่อยเคยบอกอยู่เลยว่าหูปลาไหลมันอยู่หม่องไหนมันก็สิอยู่หม่องเก่าแหละ
แม่นมันอยู่ยุ่งก็มากไว้เขา เดี๋ยวรอบหน้าจะแก้ตัว3ก้อน นี่3ก้อน
เดี๋ยวก่อนนี้
นี่เดี๋ยวรอบหน้าเขามาแก้ตัวไหม เดี๋ยวมาที่นี่กะ สิพากันกลับบ้านครับเอาปลาไหลไป สู่ปูหน่อยเนาะจอม
ครับ
ปูหน่อยยาปางหนองไส้เบิง สิเห็นยังกินก็จังติดตามชมกันต่อไปครับเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนครับหาหลังล้างมือก่อน
นี่ยังไงตาม
โอ้ยมาสินั่นเดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เปิดไฟกัน
พุ่นครับขาดเลยจอม ขาดออกเลยป้าตัว พุ่นครับ เสียกับบ่แม่นว่านั่นเด้ครับหนาแน่นเลยครับนี่ ขาดออกเลยเบิ่งนี้ไม่ห้อยเลือดน้ำความจอมนี่
อ่ะแม่นแม่นแม่นน่าจะแม่น
กินแสดงว่ากินตัวนี้ เดี๋ยวเฮาเนี่ยละมาร์ก3จุดไว้นี่แหละเขามาใส่ เขาบ่ต้องใส่หลังดอกหลายหลังดอกเขาใส่แค่อันนี้เขามายามเลย
<laughs>
รุ่นกันเลย
วายตาม
แม่นเดี๋ยวมื้อวันสิหาไต่เขียนมาใส่
ครับ ครับมาหอดหลังบ้านผู้น้อยซอยเดิมนะครับ
สัญลักษณ์ก็คือสิมีหมาเห่า
<laughs>
มาเข้าประจำครับ
โอ้เหงื่อแตกผากๆกันหน่อยต่อม
แต่ความคาดครับ
แดดเริ่มออก ลมก็บ่ติงบ่หยังครับ ใหม่ๆนี่บ่มีหยังครับ เดี๋ยวใส่บ่ได้อาบน้ำครับพี่น้อง
มาแล้วครับพ่อนี่ครับ หาลังได้2ตัวครับพ่อ
หกหก
เอาหกลังเลยขาดลังหนึ่งครับพ่อ
ยอดเลย
นี่ครับ
ขาดลังนึง
มากกว่าอยู่ครับ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับทุกมองทุกบอนครับ เมื่อนี้ให้ลูกเขยกับหลานเราไปยามเบ็ดลองเป็นกันนะสำหรับ
มันละมีใหญ่เติบของผู้น้อยมันหาดนี่
หาด
มากกว่าอยู่ครับว่าสิ
คือได้เบ็ดมาทำ
มันขาดแล้วก็
มันขาด
มันไม่เป็นกิ้วๆไหมครับพ่อดึงออกมันปักพอดีเลยครับ นี่หมุน
ธรรมดาเบ็ดมันจะฆ่าป่าไปน้ำมันขาดลักษณะใดเลย
ขาดลักษณะแบบหมุนแล้วก็เสียกมันก็มีเลือดมีหยังเต็มเลยครับ
โอ้จังออกไปจอบเอาเด้อตาย
ตำมากแม่นบ่ครับ
ถ้ามันอันนี้ แต่ว่าพ่อก็แปลกว่าเอ๊ะเบ็ดมันคือหลุดออกมาได้ซะเด้
ว่าสิไปใส่ไว้อีกรอบนึงมากกันไว้อยู่ครับ แต่ว่ามัน
ไปขุดเอาบ่ <laughs> เนี่ย
พี่น้อง
สิตายคือบ่ขุดเอาหรือไปขุดเอาเลยบ่ครับพ่อ
บ่ท่านขุดลูกเดี๋ยวตอนเที่ยงเขาไปจอบเบิ่งมันออกมาตายเด้ค่ะมันเลือดออกนะ
แม่นบ่ครับ
มันจะออกมาตายอยู่ปากหูเลย
อิหยังมันเบ็ดคาบ่
เบ็ดบ่ค่า
เบ็ดหลุดบ่
เทพี่น้องเบิ่งดู
ตัวแรกได้อยู่อันหน้ายายแขนครับอยู่สายายแขน้
โอ
ตัวที่สองได้อยู่หม้องอัน
เบ็ดของถุงลูกเดียว พอจะออก
ได้อยู่ข้างคูสาอันแถวต้นปาล์มเลยครับพ่อ
โอ้หูนั่น หูมองห้อยควายเหยียบบ่ถึงมันบ่ลูก
หน้ายายแขนกับหน้าพ่อใหญ่
อืมปวดหยาแล้วปูน้อยมานี่
เนี่ยเข้ากับพดไปตามร่องรอยมันนี่ละ
ตัวนั้นตายบ่
ตัวใหญ่ตายตัวน้อยบ่ตายครับ
นี่ไหนละ โอ้สองตัวบักงามเลยพี่น้องโอ้ตัวนี้ตายบ่ลูก
สองตัว ครับ
เบ็ด
เออพอดีพ่อที่คั่วออมใส่กันเลย
อืม
อ๋อมื้อนี้พ่อเฮ็ดเมนูอ่อมบ่ครับพ่อ
แมนออมปลาไหลดิลูกมัน
แม่น
ครับ ครับกะ คลิปนี้ก็
นะ
มันคือเหงื่อแตกข้างหลายแต่ว่า
ขอบคุณ แฟนคลับสุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็ไปยามได้ประสบการณ์ตอนแรก คู่แรกต้องเป็นผู้เอาเด้ครับพ่อแต่ว่าคู่สองน้องจอมเป็นผู้เอาครับแบบดึงกันเนาะเอ้ย
ครับ เหลืองงามดีนะ บอก ลุ่นกันขนาดบ่ลูก
ลุ้นกันขนาดครับ
อันนั้นจะออกไปจ่อบ่ตัวนั้นเนาะเลาะเทียงมันสิออกมาตายคันเลือดมันออก
คันบ่นั่นก็ไปขุดเอาโลดแล้วพ่อจำหม้องมันไว้อยู่
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนคลับทุกน้องทุกบอนเด้อครับผมจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมลูกเขยกับหลานไปยามเบ็ดเสานี่กับมันอยู่ครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับผม
เออหมาน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ในการอยู่นี่เนาะเดี๋ยว